ตอนนี้เราอยู่ที่วิวอรุณ Rooftop and Bar นะครับ ผมว่าเป็นที่พักที่เห็นวัดอรุณสวยที่สุดเลยครับ
ที่วิวอรุณเนี่ยคือตั้งอยู่ตรงข้ามวัดอรุณเลยครับ แถวนั้นอาจจะหาที่จอดรถยากนิดนึงนะ พอเข้ามาเช็คอินเนี่ยเขาจะมี welcome drink เย็นๆให้ แล้วก็ขึ้นไปห้องพัก ซึ่งห้องของเราเนี่ยอยู่ชั้นบนสุดเลยครับ บรรยากาศดีแล้วก็วิวสวยมากๆเลยด้วย
และไฮไลท์ของวิวอรุณนะครับ ก็เป็นไปอะไรไม่ได้นอกจากวิวอรุณนะครับ สวยงามมากๆ
ได
คือ
้
เราสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่า ทำไมให้ปลั๊กเยอะจังวะ แกลองมองรอบๆดิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เรื่องของเขาเรื่องของเขา
แปด ปลั๊กมันเยอะมากเลยนะครับ
มีอีกหนึ่งปลั๊กครับ นี่ค่ะหมาปลั๊กค่ะ
มิ้นฉันจะเก็บไว้เล่นกับแกเนี้ย่
นี
ที่นี่ก็จะตกแต่งเป็นแบบสไตล์แบบไทยๆนะ เดี๋ยวเราจะไปดูมุมถ่ายรูปต่างๆให้เห็นเป็นวัดอรุณกัน นางแบบพร้อมไหมวันนี้
พร้อมก็ได้ค่ะ
วิวของเขานี่คือเป็นมุมถ่ายรูปที่สวยมากครับ โดยเฉพาะ rooftop ของเขานี่ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลย เขามีบริการอาหารและก็เครื่องดื่มด้วย เป็นเมนูไทยๆครับ รสชาติอร่อยและบรรยากาศนี่คือไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ยิ่งตอนพระอาทิตย์ตกดินนะโหยขนลุกมันโรแมนติกมากๆครับ เหมาะกับการมานั่งชิลชมสีของวัดอรุณที่เปลี่ยนไปตามพระอาทิตย์ที่กำลังลับขอบฟ้าครับ ได้ทอดสายตาไปไกลๆ ปล่อยใจสบายๆ ดูวิวสวยๆเนี่ยผมว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการมาพักผ่อนสักคืนหนึ่งจริงๆครับ
อีกข้อดีหนึ่งของที่นี่ก็คือว่าได้มนนมสดไม่เสียค่าส่งด้วย แล้วก็มาส่งแบบ
ร้อนๆอยู่เลย
ร้อนๆอยู่เลย อร่อยมาก บ้านเราส่วนใหญ่มันคือมันก็อาจจะมี Netflix อยู่แล้วแหละ แต่เวลาไปโรงแรมหลายๆที่อ่ะ จริงๆมันก็จะเป็นทีวี
ธรรมดาที่ยังดูไม่ได
เออเป็นทีวีที่มันยังเป็นเออ้รุ่นเก่า เฮ้ยยังอีกกำลังพูดอยู่ เฮ้ย เต็มจมูกเลย แต่คือทีวีที่เนี่ยเขาก็มี Netflix ด้วยไงทำให้แบบว่าไม่ต้องมานั่งดูในมือถืออะไรเงี้ย แล้วก็วิวด้านหลังของเรานะครับ ก็ยังคงเป็นวัดอรุณในเวอร์ชั่นกลางคืน โอ้สวยงามมากครับผม
จากที่ผมดูนะทำเลที่วิวอรุณเนี่ยคือตรงข้ามเป๊ะเลยครับ ไม่มีเฉียงสักองศาฮะ ใครอยากมาดูวัดอรุณสวยๆ แนะนำมาพักที่นี่ครับ คือได้ใกล้ชิดสุดๆครับสำหรับมื้อเช้าที่นี่จะมีมินิบาร์ให้ แล้วก็อาหารเช้าก็จะเป็นเมนูที่เราสั่งไว้ตั้งแต่ตอนเช็คอินละครับ
โอเค จบไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นโรงแรมที่คุ้มอยู่เหมือนกันนะ ราคาปกติของเขาเนี่ยประมาณ สองสาม พันเลยนะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นแบบโควิดเนี่ยลดแบบประชดโควิดมาก เหลือแค่ประมาณพันกว่าบาทเท่านั้นเองถูกมากเลย เวลาไปเที่ยวนี่ข้างนอกนี่คือพันห้ายังไม่ได้ค่าห้องเลย แต่นี่ได้ค่าห้องด้วย
อืม
ที่พักบางที่เนี่ยต่างชาติเขาจองมาตั้งแต่แบบเขาอยู่ประเทศเขาแล้วอะแล้วเขาก็จองมาเลยว่าจะมาพักตรงนี้มาดูวิวตรงนี้อะไรเงี้ยแต่ว่า คนไทยเราบางทีแบบเราเห็นวัดอรุณทุกวันเงี้ยแล้วก็ชินเงี้ยแล้วก็แบบเออก็ไม่ได้คิดอะไรเลยแต่ว่าในมุมมองของชาวต่างชาติมัน Amazing มากๆเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามเที่ยวสุดตัวด้วยนะครับ